เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติค่ะ วันนี้เราเจอกันนะคะ วันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม บรรยากาศของวันหยุดแบบนี้ มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกัน อยู่กับเราสองคนค่ะ คุณทัดดาวทองอิ่ม และดิฉันอรพรรณขันทองคำค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณอรพรรณนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดราชการนะคะ แล้วก็เป็นวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้านะคะ ซึ่งก็กำหนดให้เป็นวันหยุดราชการค่ะ หลายสถานที่นะคะ
ค่ะ
หน่วยงานราชการต่างๆ ก็ร่วมกันจัดงานรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ แต่ว่าในส่วนของรายการสถานีนิติบัญญัติเองนะคะ ยังคงเก็บข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้รับทราบการการบ้านการเมืองที่เราจะนำมาฝากกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของโครงการคนละครึ่งนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการ Quick Big Win ของรัฐบาลที่นำโดยนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะ ซึ่งวันนี้ก็มีในเรื่องของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ที่ออกมาระบุว่าสัญญาณความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจปรับตัวดีขึ้นจากหลายมาตรการของรัฐบาล โดยเฉพาะคนละครึ่ง พลัส ก็บอกนะคะว่าโครงการนี้เนี่ยจะช่วยสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ คาดด้วยว่าไตรมาสสี่ของไทยจะมีแนวโน้มเติบโตเชิงบวกค่ะ
ส่วนช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะคะ ใกล้แล้วนะคะ สำหรับเทศกาลของการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงปลายปี ทางฝ่ายนิติบัญญัติโดยรัฐสภาเองก็มีการขับเคลื่อนยกระดับเรื่องของถนนปลอดภัยให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ทางคณะกรรมการที่ปรึกษาเพื่อความปลอดภัยทางถนนแห่งรัฐสภาไทยก็มีการออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าการทำงานนะคะ แล้วก็แน่นอนโดยเฉพาะช่วงใกล้จะเทศกาลปีใหม่แบบนี้ก็แน่นอนเรื่องของการยกระดับนโยบายความปลอดภัยทางถนนเป็นเรื่องสำคัญ เดี๋ยวจะได้มาติดตามกันว่าคณะกรรมการมีแผนงานกันอย่างไรบ้างค่ะ
และเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารนะคะ กับช่วง Check It Out พาไปตรวจสอบข่าวจริงข่าวปลอม วันนี้จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวติดตามกันในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ แต่ก่อนอื่นพาคุณผู้ฟังมาเริ่มต้นกันที่ช่วงแรก เรื่องของนโยบายมาตรการคนละครึ่ง พลัส นะคะ โดยนายสุริพงษ์อังคสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ระบุนะคะว่าขณะนี้เนี่ยสัญญาณความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจปรับตัวดีขึ้นในหลายจุดจากทัศนคติเชิงบวกของประชาชนต่อการปรับเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ รวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ โดยเฉพาะโครงการคนละครึ่ง พลัส และภาคการท่องเที่ยวที่ขยายตัวก็ช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศ และก็ยังไปสนับสนุนภาคธุรกิจภาคการค้าการบริการ เชื่อว่าก็จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจโดยรวมค่ะ
ซึ่งกระทรวงพาณิชย์นะคะก็พบนะคะว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคในอนาคตคืออีกสามเดือนข้างหน้าปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ที่ระดับ ห้าสิบหกจุดศูนย์ ซึ่งสอดคล้องกับศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ได้เปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในเดือนกันยายนที่ผ่านมาอยู่ที่ ห้าสิบจุดเจ็ด ซึ่งปรับตัวขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบแปดเดือนขณะที่ดัชนีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับเศรษฐกิจโดยรวมค่ะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่ และดัชนีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับรายได้ในอนาคตอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดสาม ซึ่งดัชนีความเชื่อมั่นทุกรายการพบว่าปรับตัวขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบแปดเดือนเช่นเดียวกันซึ่งปัจจัยบวกสำคัญก็มาจากเรื่องของการเมืองในประเทศเริ่มที่จะมีความชัดเจนมากขึ้นหลังจากที่นายกแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยก็เรียกว่าเป็นการไปหนุนความเชื่อมั่นให้กับบรรยากาศการลงทุนแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจโดยรวมต่างๆค่ะซึ่งแน่นอนเอ่อคนละครึ่ง plus มีการ ตื่นเต้นกันยกใหญ่เลยนะคะรอคอยสำหรับการลงทะเบียนนะคะที่
ค่ะ
ก็จะได้รับสิทธิ์ผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังกันค่ะ
ใช่ค่ะ หลายๆคนก็รอที่จะลงทะเบียนนะคะ วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ และนี่ก็คือช่วงแรกที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะ ช่วงหน้าพาไปติดตามการขับเคลื่อนความปลอดภัยทางถนนของรัฐสภา โดยจะมีการเตรียมจัดสัมมนาและการประชุมใหญ่ช่วงปลายปี เดินหน้าลดอุบัติเหตุช่วงปีใหม่ปี หกเก้า ติดตามช่วงหน้าจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ
ติดตามกันต่อกับช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ อย่างที่เกริ่นกันไว้นะคะ จะพามาติดตามการยกระดับเรื่องของความปลอดภัยทางถนนของรัฐสภาไทย ซึ่งมีการตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาเพื่อความปลอดภัยทางถนนแห่งรัฐสภาไทย ในการที่จะมาขับเคลื่อนเรื่องการยกระดับมาตรการความปลอดภัยต่างๆนะคะ หวังว่าจะลดอุบัติเหตุให้ได้นะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ มีการประชุมร่วมกัน อย่างต่อเนื่องโดยนายนิกรจำนงในฐานะที่เป็นประธานอนุกรรมการด้านการประสานงานรณรงค์และประชาสัมพันธ์ในคณะกรรมการที่ปรึกษาเพื่อความปลอดภัยทางถนนแห่งรัฐสภาไทยก็มีการมาแถลงผลการประชุมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งคณะนี้มีนายฉลาดขามช่วงรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองเป็นประธานคณะกรรมการ ซึ่งก็ได้นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมในครั้งที่ผ่านมานี้ด้วย โดยที่ประชุมค่ะกำหนดกรอบการทำงานเพื่อขับเคลื่อนนโยบายถนนปลอดภัยให้เป็นระบบแล้วก็ให้ยั่งยืน แล้วก็มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการ ห้า คณะด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยคณะอนุกรรมการด้านการประสานงาน รณรงค์และประชาสัมพันธ์ที่มีนายนิกรเป็นประธานแล้วก็คณะอนุกรรมการด้านกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมาย คณะอนุกรรมการด้านโครงสร้างพื้นฐานและวิศวกรรมความปลอดภัยทางถนน คณะอนุกรรมการด้านระบบข้อมูลการวิเคราะห์และเทคโนโลยี และสุดท้ายนะคะ คณะอนุกรรมการด้านนโยบายยุทธศาสตร์และความร่วมมือระหว่างประเทศ โดยคณะอนุกรรมการคณะสุดท้ายนี้นะคะ เป็นคณะที่จัดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมา มีภารกิจสำคัญก็คือกำหนดทิศทางเชิงนโยบาย แล้วก็ไปสร้างความร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศ ก็เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยทางถนนให้เทียบเท่าสากลนะคะ โดยใช้แนวทางคล้ายกับสภาที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยทางถนนของสหราชอาณาจักรค่ะ
นายนิกรยังระบุด้วยนะคะว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการสร้างกลไกความร่วมมือระหว่างรัฐสภาหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนองค์กรระหว่างประเทศค่ะเพื่อที่จะได้ร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายถนนปลอดภัยให้เกิดผลในทางปฏิบัติโดยคณะอนุกรรมการทั้งห้าคณะนี้นะคะก็จะรายงานความคืบหน้าจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายต่อคณะใหญ่เป็นระยะนอกจากนี้ที่ประชุมยังได้หารือการจัดงานรัฐสภาไทยสานพลังเพื่อความปลอดภัยทางถนนครั้งที่สามมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบหก ธันวาคมปี หกแปด นี้นะคะเพื่อที่จะระดมข้อเสนอเชิงนโยบายสร้างความตระหนักรู้ก่อนเข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่ปี หกเก้า พร้อมเตรียมมาตรการ Quick Win ค่ะที่สามารถดำเนินการได้เลยทันทีไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มจุดตรวจการรณรงค์สวมหมวกนิรภัยการเข้มงวดกฎหมายจราจรทั้งนี้ภายหลังการสัมมนาคณะกรรมการที่ปรึกษาก็จะประชุมใหญ่ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อที่จะติดตามผลการดำเนินงานของอนุกรรมการทั้งห้าคณะแล้วก็จะได้รวบรวมสรุปข้อเสนอเชิงนโยบายเพื่อนำเสนอประธานรัฐสภาต่อไปค่ะ
ซึ่งในระยะต่อๆไปนะคะ คณะกรรมการที่ปรึกษาก็มีแผนงานที่จะเดินทางไปดูงาน แล้วก็ร่วมประชุมกับประเทศฟิลิปปินส์ด้วย ซึ่งจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม Asia Pacific Regional Road Safety Conference สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ก็จะได้ไปแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ร่วมกัน แล้วก็รวมถึงแนวปฏิบัติต่างๆ ที่เป็นเลิศด้านความปลอดภัยทางถนนนะคะ ซึ่งนายนิกรนะคะ ย้ำว่าการทำงานของคณะกรรมการคณะนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเลย โดยเป้าหมายสูงสุดค่ะ ก็คือการลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุบนท้องถนนของคนไทยให้ได้ครึ่งหนึ่งภายในทศวรรษนี้ มีเสียงบางช่วงบางตอนของการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งคณะอนุกรรมการรวมไปถึงเตรียมที่จะสัมมนาเวทีที่รัฐสภาในการยกระดับความปลอดภัยทางถนนไปรับฟังกันค่ะ
เรามีการตั้งอนุกรรมการขึ้นใหม่นะครับ เป็นคณะอนุกรรมการ ที่มีการดำเนินการนะครับคณะที่ห้า ภารกิจนโยบายยุทธศาสตร์และความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับคณะนี้ที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยมอบหมายท่านเลขาธิการสถาบันปกเกล้าเป็นประธานหลักการของชุดนี้ก็คือว่ามีหน้าที่จะต้องไปพิจารณาว่า จะสามารถทำให้คณะกรรมการที่ปรึกษาเพื่อความปลอดภัยทางถนนแห่งรัฐสภาเนี่ยเป็นคณะกรรมการที่ถาวรได้ไหมเพราะว่าเรา เราคณะกรรมการชุดนี้ต้นแบบเนี่ยมาจากอังกฤษนะครับของอังกฤษนี่อยู่มาสามสิบห้าปีและช่วยเรื่องความปลอดภัยทางถนนโดยรัฐสภาได้มากเป็นการรวมเอาสภาผู้แทนกับสภาขุนนางมาด้วยกันของเราก็ทำวิธีเดียวกันคือใช้สองสภามารวมกันแล้วก็เป็นการกำหนดเรื่องการกำกับควบคุมนะครับทางฝ่าย หน่วยที่รับผิดชอบเรื่องความปลอดภัยคือรัฐบาลตรงนี้นะครับเราเราตั้งชุดนี้ขึ้นมาแล้วก็ผมเรียนว่าคณะกรรมการชุดนี้ร่วมกันผลักดันเราจะร่วมกันผลักดันนะครับเรามีการกำหนด งานนะครับมีการเตรียมเตรียมกำหนดงานแผนที่เราจะทำเนี่ยคือเรามีเวลาสี่เดือนเท่านั้นเองพอเวลาถ้าตามกำหนดแล้วจะมีการยุบสภาในช่วงปลายเดือนมกราเราก็ต้องเร่งทำงานแรกที่เราประชุมกำหนดจะตั้งอนุกรรมการแล้วอนุกรรมการทั้งหมดเนี่ยนะครับของเราเนี่ยจะต้องรีบไปประชุมเพื่อหาข้อสรุปนะครับเรื่องงานของอนุแต่ละชุดโดยให้มีการนำเสนอนะครับงานต่างๆไปศึกษาเรื่องความปลอดภัยทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่หยุดยาวนี่แหละนะครับแล้วก็เอามานำเสนอเพื่อเสนอไปยังรัฐบาลเราได้มีการสรุปว่าเราจะจัดสัมมนางานที่เราเคยทำไว้แล้วนะครับคือชื่อสัมมนารัฐสภาไทยสานพลังเพื่อความปลอดภัยทางถนนครั้งที่สามเราจัดมาสองครั้งแล้วครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สามเราจะจัดขึ้นในวันที่สิบหกธันวาคมแล้วก็ในนี้จะมีการรณรงค์เรื่องความปลอดภัยทางถนนของประชาชนในช่วงเทศกาลหยุดยาวให้ประชาชนด้วยโดยรัฐสภานะครับแล้วก็มีการเตรียมการนะครับและต่อจากนั้นนะครับมีการสรุปแล้วก็จะมีการประชุมคณะใหญ่อีกครั้งนี่นี่เป็นการสัมมนานะครับสัมมนาเรื่องเรื่องความปลอดภัยทางถนนมีการพูดถึง Safe System ที่เป็นระบบใหม่ที่เราได้มาจากอังกฤษเนี่ยจะเป็นต้นแบบนะครับ มามาเสนอต่อต่อต่อผู้เข้าร่วมทั้งหลายภาคีทั้งหลายของเรานะครับจัดที่สภา แล้ววันที่ยี่สิบสามธันวาคมเนี่ย เราจะประชุมอีกครั้งหนึ่งคณะกรรมการชุดนี้นะครับไม่ใช่สัมมนาจะเป็นการประชุมกรรมการชุดนี้เพื่อสรุปนะครับข้อเสนอแนะจากอนุอนุกรรมการต่างๆนะครับที่ไปทำมาที่มีการจัดตั้งเพื่อไปเสนอรวมมาเสนอไปยังรัฐบาล ทั้งเรื่องความปลอดภัยทางถนนโดยรวมนะครับแล้วก็รวมทั้งเรื่องเทศกาลหยุดยาวว่าเราทางสภาจะเสนอให้ทำอะไรรวมทั้งของท่านอิสระเสรีวัฒนวุฒิด้วยในการนำเสนอจะสรุปในวันที่ยี่สิบสามเดือนธันวาแล้วหลังจากนั้นก็เข้าสู่เทศกาลหยุดยาวใช่ไหมที่รัฐบาลดำเนินการไป เราจะประชุมอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยประมาณกลางเดือนมกรา ก็จะสรุปงานของคณะกรรมการชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยสรุปไว้เสนอต่อรัฐสภาก่อน สภาชุดนี้นะครับสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้จะ จะยุบไป
คราวนี้ค่ะมาต่อกันที่กรณีว่าด้วยเรื่องของกัญชาค่ะโดยสวปริญญานะคะได้เรียกร้องนายกรัฐมนตรีขอให้เร่งผลักดันพรบควบคุมการใช้กัญชาหลังจากที่ปลดล็อกกัญชามานานกว่าสองปีแต่ไร้กรอบกฎหมายที่ชัดเจนส่งผลกระทบต่อเยาวชนครอบครัวตลอดจนภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเรื่องนี้ค่ะนายปริญญาวงศ์เชิดขวัญสมาชิกวุฒิสภาได้เป็นการแถลงข่าวนะคะเพื่อแสดงจุดยืนเรียกร้องให้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลเร่งผลักดันร่างพระราชบัญญัติควบคุมการใช้กัญชาให้มีผลบังคับใช้โดยเร็วที่สุด โดยระบุว่าหลังจากที่ประเทศไทยปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษมานานกว่าสองปีเนี่ยแม้จะเห็นโอกาสทางเศรษฐกิจแต่ปัญหาที่พบชัดเจนโดยเฉพาะช่องว่างของกฎหมายที่เปิดให้การใช้กัญชาไร้การควบคุมส่งผลกระทบต่อเยาวชนครอบครัวสังคมไทยในวงกว้างปัจจุบันยังไม่มีกฎหมายหลักที่กำหนดกรอบการใช้กัญชาอย่างชัดเจนค่ะทำให้เกิดการใช้ไปในทางที่ไม่เหมาะสมโดยเฉพาะมีการใช้ในเชิงสันทนาการมากกว่าทางการแพทย์ส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวยกตัวอย่างด้วยนะคะว่าอย่างเช่นที่จังหวัดภูเก็ตเดิมทีเนี่ยก็เป็นจุดหมายของครอบครัวนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพแต่ว่าปัจจุบันถ้าไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวตอนนี้ก็บอกเลยนะคะว่าเปลี่ยนไปอย่างมากเพราะว่ามีการสูบกัญชาในที่สาธารณะอีกทั้งการบังคับใช้กฎหมายก็ไม่เข้มงวดด้วยทำให้นักท่องเที่ยวกลุ่มครอบครัวลดลงย้ำนะคะว่ารัฐบาลจำเป็นต้องแยกให้ชัดว่ากฎหมายต้องสนับสนุนกัญชาเพื่อการแพทย์ไม่ใช่เพื่อสันทนาการค่ะ
สวปริญญานะคะยังบอกต่อด้วยว่าข้อเสนอเชิงนโยบายที่มี ห้า ข้อสำคัญได้แก่การเร่งตรากฎหมายควบคุมการใช้กัญชาให้มีผลภายในปีงบประมาณนี้คาดว่าหากรัฐบาลจริงจังจะทำได้สำเร็จภายในสี่เดือนกำหนดชัดเจนไปเลยว่าการใช้ต้องอยู่ภายใต้การดูแลทางการแพทย์และสถานพยาบาลที่ได้รับอนุญาตห้ามจำหน่ายกัญชาและผลิตภัณฑ์ที่มีสาร ที เอช ซี ให้กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีให้ควบคุมการใช้ในที่สาธารณะโดยเฉพาะในพื้นที่ท่องเที่ยวแล้วก็ให้จัดตั้งคณะกรรมการกำกับดูแลการใช้กัญชาแห่งชาติเพื่อกำหนดนโยบายและติดตามผลภาพรวมของประเทศซึ่งก็ขอเรียกร้องนะคะให้นายกแสดงความรับผิดชอบต่ออนาคตของสังคมไทยด้วยการเร่งผลักดันกฎหมายฉบับนี้เพื่อเป็นการสร้างความสมดุลระหว่างเสรีภาพและความปลอดภัยของประชาชนค่ะมีเสียงบางช่วงบางตอนของสวปริญญาไปรับฟังกันค่ะ
หลังจากที่ประเทศไทยปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติด เราเห็นทั้งโอกาสและปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะช่องว่างของกฎหมาย ที่เปิดการให้การใช้กัญชาโดยไร้การควบคุม ปัญหานี้เองครับกำลังส่งผลกระทบต่อทั้งเยาวชนครอบครัวและสังคมไทยอย่างกว้างขวางนะครับหนึ่งนะครับปัญหาปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีกฎหมายหลักที่กำหนดกรอบการใช้กัญชาอย่างชัดเจนทำให้การใช้กัญชา ในทางที่ ไม่เหมาะสมเกิดขึ้น พี่น้องประชาชนก็จะเห็นนะครับว่าปัญหาการใช้กัญชาทางสันทนาการมากกว่าการใช้กัญชาทางการแพทย์โดยเฉพาะตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่ามันเป็นการทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวของประเทศไทย ผมยกตัวอย่างโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตเนี่ยครับสมัยก่อนเรามีนักท่องเที่ยวครอบครัวนักท่องเที่ยวคุณภาพเข้ามาใช้บริการกันจำนวนมาก แต่ตั้งแต่ปัญหาเรื่องกัญชาไร้การควบคุมนะครับการสูบกัญชาในที่สาธารณะเองหน่วยงานต่างๆไม่มีการดำเนินการหรือมีการบังคับใช้กันอย่างจริงจังวันนี้เองเราเห็นสภาพเลยครับในจังหวัดท่องเที่ยวถือว่าเป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับต้นๆของประเทศไทยอย่างเช่นจังหวัดภูเก็ตเนี่ยครับ กลุ่มนักเที่ยวครอบครัวที่พาลูกพาครอบครัวมาท่องเที่ยวเนี่ยก็เริ่มหายไป ก็คงจะต้องฝากครับในส่วนของทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับช่วยกัน เอาข้อมูลเรื่องนี้นะครับเพื่อ เรียกร้องไปยังรัฐบาลนะครับให้มีการเร่งรัดในการดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยครับมันไม่ใช่ปัญหา ในเรื่องของส่วนบุคคล แต่ปัจจุบันนี้เองปัญหาเรื่องการใช้กัญชาเนี่ยครับมันเป็นปัญหาสาธารณะที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ทั้งการศึกษาและภาพลักษณ์ของประเทศในภาพลักษณ์ของประเทศของเราเนี่ยครับปัจจุบันเองเนี่ยตั้งแต่วันที่มีการโหวตนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลเองนะครับ สื่อบางสื่อในต่างประเทศเองเนี่ยครับก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าประเทศไทยโหวตให้ราชาแห่งกัญชา มาเป็นนายกรัฐมนตรี สิ่งเหล่านี้เองมันไม่ควรออกไปในการทำให้ภาพลักษณ์ประเทศไทย เป็นแบบนี้นะครับ ก็คงจะต้องแยกกันอย่างให้ชัดเจนครับว่า กฎหมาย เราสนับสนุนเพื่อทางการแพทย์ไม่ใช่ทางสันทนาการเพราะเราเห็นชัดเจนแล้วครับว่าการที่มาใช้ทางด้านสันทนาการด้วยส่งผลกระทบภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยอย่างสูงนะครับ ในส่วนข้อเสนอเสนอเชิงนโยบายนะครับผมมีฝากไว้ห้าข้อด้วยกันนะครับให้ช่วยเร่งตาพระราชบัญญัติควบคุมการใช้กัญชาให้มีผลภายในปีงบประมาณนี้เพราะคาดว่าภายในสี่เดือนถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลดำเนินการอย่างเข้มงวดจริงจังนะครับก็ อาจจะทำให้เกิดความสำเร็จเรื่องนี้ได้ทันยุคของท่านแต่ถ้าไม่ทันจริงๆท่านก็ต้อง มีการประกาศของท่านอย่างชัดเจนนะครับว่าท่านจะมีนโยบายอย่างไรท่านไม่ทราบถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันหรืออย่างไรก็คงจะต้องฝากท่านนายกรัฐมนตรีครับว่าต้องเร่งรัดในการที่ จะต้องควบคุมเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ และต้องมีการกำหนดให้ใช้เพื่อทางการแพทย์เท่านั้นโดยมีการดูแลของทางแพทย์และสถานพยาบาลที่ได้รับอนุญาตสามนะครับห้ามจำหน่ายกัญชาและผลิตภัณฑ์ที่มีสาร ที เอช ซี นะครับให้กับผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ควบคุมการโฆษณาการใช้ในที่สาธารณะแบบที่ผมบอกครับว่า ตอนนี้เราไม่มีการควบคุมเลยครับ ไม่ต่างจากบุหรี่เลยครับที่จะไปที่ไหนก็สูบได้โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวเราเห็นได้ชัดครับว่าไปก็จะเจอการใช้กัญชาอย่างเสรีสุดท้ายนะครับก็คือการจัดตั้งคณะกรรมการกำกับดูแลกัญชาแห่งชาติเพื่อวางนโยบายและก็ติดตามผลภาพรวมของประเทศนะครับ
ค่ะเรื่องของกัญชานะคะหลังจากที่มีการปลดล็อกให้กัญชาเสรีก็เชื่อว่าจนถึงขณะนี้รัฐบาลตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็น่าจะได้คำตอบแล้วนะคะว่าจะมีการปล่อยให้เป็นกัญชาเสรีต่อไปหรือควรจะมีกฎหมายควบคุมกัญชาค่ะและสำหรับช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้นะคะกับช่วง Check It Out พาไปตรวจสอบข่าวจริงข่าวปลอมวันนี้จริงหรือไม่สำนักงานประกันสังคมเห็นชอบเพิ่มสิทธิทันตกรรมให้กับผู้ประกันตนติดตามรายละเอียดช่วงหน้ากับคุณณัฐเดชเอียดปุ่มค่ะ
ประกันสังคมเห็นชอบเพิ่มสิทธิทันตกรรมให้กับผู้ประกันตน ใช่เรื่องจริงหรือไม่ มาตรวจสอบข้อมูลด้วยกันได้กับ Check It Out ข่าวปลอมต้องหยุด จากกรณีมีการเผยแพร่ข้อมูลโดยระบุว่ากองทุนประกันสังคมให้ปรับปรุงสิทธิประโยชน์กรณีทันตกรรมแก่ผู้ประกันตน โดยปรับแนวทางการจ่ายเพื่อเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนสามารถเข้าถึงบริการทันตกรรมณสถานพยาบาลหรือคลินิกทันตกรรมได้อย่างสะดวก จากการตรวจสอบข้อมูลกับสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานพบว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลจริง ทั้งนี้การเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนเข้าถึงบริการกรณีทันตกรรม ณ สถานพยาบาล และคลินิกทันตกรรม สามารถดำเนินได้อย่างสะดวกดังนี้ หนึ่ง กรณีผู้ประกันตนที่เข้ารับบริการ กรณีทันตกรรม ที่สถานพยาบาลเอกชน คงอัตราการอุดฟัน การขูดหินปูน การถอนฟัน วงเงิน เก้าร้อย บาทต่อคนต่อปี และจัดให้มีการตรวจสุขภาพช่องปาก ส่วนกรณีที่มีการจ่ายเพิ่มค่าผ่าฟันคุดในโรงพยาบาลที่ทำความตกลงห้ามมีการเรียกเก็บเงินเพิ่ม สอง กรณีผู้ประกันตนที่เข้ารับบริการ กรณีทันตกรรมที่สถานพยาบาลของรัฐ จัดให้มีการตรวจสุขภาพช่องปากและรายการทันตกรรมอัตราจ่ายตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุข ตามข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ ไม่จำกัดจำนวนครั้ง โรงพยาบาลที่ทำความตกลงห้ามเรียกเก็บเงินเพิ่ม นอกจากนี้ยังมีการปรับอัตราฟันเทียมถอดได้และเพิ่มค่าซ่อมฟันเทียมรายครั้ง เพิ่มกรณีฝังรากฟันเทียมรองรับฟันเทียมทั้งปากสำหรับผู้ที่สูญเสียฟันทั้งหมดที่ทันตแพทย์พิจารณาแล้วว่าไม่สามารถใส่ฟันเทียมวิธีปกติได้ ทั้งนี้การดำเนินการปรับเพิ่มสิทธิดังกล่าวจะดำเนินการเมื่อมีการปรับค่าจ้างที่ใช้เป็นฐานในการคิดคำนวณเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ตามกฎหมายว่าด้วยพระราชบัญญัติประกันสังคม พอศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม แล้ว หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะและทั้งหมดนี้คือรายการสถานีนิติบัญญัตินะคะที่วันนี้เราสองคนนำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะคุณผู้ฟังสามารถกลับมารับฟังรายการของเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วคุณอรพรรณ ขันทองคำและดิฉันทัดดาว ทองอิ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ